นี่สมัยแต่แรกนี่ก็การทำมาหากินของชาวบ้านก็สร้างบุกัน สร้างบุ สร้างบุสร้างอวนอวนลอย สร้างเรือเคลียด แล้วก็สร้างเฮ่นั่น เครื่องมือที่ว่านัดเลวันสมัยแต่แรกกัน สร้างเฮ่กัน ตะกุงขึ้นมานี่ไปถอดขึ้นเราคุม ได้ถึงเดือน อาหารค่าอาหารแกเราไปทำทำคืนเดียวแต่ว่าเราคุมได้ถึงเดือนกินชายได้เดือน แต่ว่าราคามันตก ราคากุ้งสมัยก่อนโลห้าบาท
คลองรวมในคลองมารุยตรงนี้แล้วก็ชุมชนชาวหินราวคลองมารุยถาย้อยถาไซ ถึงคลองทรายอันนั้นก็มาหากินพอในทรายคลองตรงนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับว่าหอยกะหมาก ปูกะหมากปลากะหมาก ถึงจำพวกที่หันไปอยู่ในป่าก็เป็นห้อยดีโกงห้อยเข็มห้อยจุบแจงห้อยกันไม่ว่าตาลีลิงลิงซะแม่ลิงพังกาก็เยอะ เดี๋ยวก็ปลาชาลินก็มา
ว่านี่ครับ ผมไปเจอเขามาวางเบ็ดเจอปลาเกาะมักเตย ก็ได้บอกว่าในในเกาะมักเตยของเรานะมีพี่น้องมาหากินอยู่ ประมาณที่ที่เป็นหลักอยู่ตอนนี้สี่หมู่บ้านที่หากินในคลองบางเตยความอุดมสมบูรณ์ผมคิดว่าตอนนี้ มันกำลัง ดีมากครับ
ก็เป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยคือ ก่อนจะขุดแร่ได้ต้อง ทำลายป่าหมดก่อนเผาเตียนแล้วก็ ขุดนาดินออกหมด จากป่าชายเลนสมบูรณ์เป็นทะเลทราย ตรงนั้นแหละต้อง คิดว่าประมาณขาไม่ได้ คนที่ทำทำ ปองทำอะไร คือจะไม่มีเลยน้ำทะเลขุ่นเป็นสีชารอนหมด ออกไปถึงนาก็มาก ก็ตะกอนของการทำเมืองเลย ซึ่ง การทำมาหากินของชาวบ้านนั้น ก็ทำไม่ได้ต้องอพยพ บางหมู่บ้านอย่างบางผัดบ้านกลางนี่อพยพไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็มีอยู่ต่างจังหวัดบางคนก็ไปทำอยู่มาเล เป็นโลกเรือประมง ช่วงนั้น แต่ว่าผลกระทบที่เห็นชัดเจนตรงนั้นเนี่ย เกิดจากการทำลายทรัพยากรตรงนี้
หัวล่าม ฝั่งกันยุง นั่นนะ หมด หมดสมัยก่อนนะ
แต่หลังจาก ท่านประธานว่าขุดตรงนั้นหมดการได้ฟื้นฟู หลังจากปีสามมารู้สึกว่า ทางท้องท่าหมู่บ้านได้รวมฟื้นฟูรวมกัน ซึ่งผลประโยชน์ตรงนั้นเดี๋ยวการฟื้นฟูตอนแรกก็ชาวบ้านไม่ค่อยเห็นด้วยในการปลูกป่าตรงนี้ แต่หลังจากปลูกมาจากสามสี่ปี ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือหนึ่งน้ำทะเล ก็เปลี่ยนสี กุ้งห้อยปูปลาก็เข้ามาแอบฟัง หลังจากการไปทำงานต่างต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดก็ได้ลบมาทำงานที่บ้าน กุ้งห้อยปูปลาก็ผืมขึ้น ซึ่งสร้างจิตสำนึกตรงนั้นชาวบ้านทำกันเอง แต่หลังจากนั้นแกนนำต่างๆก็ได้รวมกันคือเห็นผลประโยชน์แล้ว ว่าการปลูกป่าตรงนี้ ทำให้มีทรัพยากรเพิ่มขึ้น การหน่วยงานต่างๆเริ่มเข้ามาสนับสนุน ซึ่ง จากเรื่องป่าอย่างเดียวเราก็ได้หลายๆอย่างเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าเคยเคยตรัสไว้ ว่าปลูกป่า ได้มากกว่าต้นไม้ ผมก็ได้ได้ข้าวความตรงนั้นประมาณห้าคนผู้ใหญ่สั้นด้วยกันกับผู้ใหญ่สวัสดีตอนนั้น คือสมเด็จพระนางเจ้าได้ตรัสไว้ตอนนั้น ว่าปลูกป่าได้มากกว่าต้นไม้ ผมก็คิดว่าได้เห็นได้เห็นชัดเจนเลย คือหลังจากปลูกป่าต้นไม้ขึ้นมาแล้วมีห้อย ขึ้นอยู่บนต้นไม้ สัตว์น้ำเล็กๆเข้ามาใช้มาว่างเคย แล้วก็ชาวบ้านก็ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นเมื่อก่อนบ้านบางพัดนั้น บ้านมุงจากทั้งหมดแต่มาตอนหลังนั้น ถ้าจะเห็นตรงนี้ก็คือ สร้างเป็นมาตรฐานเลย บ้านบางพัด
ยังมีป่าอุดมสมบูรณ์อะไรก็มีห้าได้หมากห้าได้โครง อย่างเช่นว่าที่ห้ากุ้งห้าปลาก็ห้าได้หมาก พอไปวางปลาดักไส้ วันก็รู้สึกว่าเป็นรอยตัวปลาไส้ปลากาวนะ แต่ก็ส่วนหนึ่งของคลองบางเตยทำให้ผมได้มีฐานะมาถึงทุกวันนี้ได้ขึ้นมาอยู่บ้านก็มาจากคลองบางเตยส่วนหนึ่ง ได้เลี้ยงปลากาวไปทำ จับปูจับปลาอยู่ในคลองนั้น
ตอนนี้ เมื่อมีพี่น้องมากินหมาก ทรัพยากรทุกๆอย่างมันก็เริ่มร่อยร่อลง ซึ่ง ผมคิดว่าถ้าเรามีการตั้งเครือข่ายรวมกันระหว่างบางเตยพี่น้องบางเตยพี่น้องหมู่สามข้อเท้าบางพัด ท่าราย แล้วเราก็มาตั้งกลุ่มกันแล้วรวมหัวกันเพื่อจะทำให้คลองของเรามีมันอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ถึงตอนนี้มันก็สมบูรณ์อยู่แล้วแต่เราต้องการให้มันมีมากขึ้นกว่านี้ ผมคิดว่าเป็นแนวทางที่แก้ไขที่ยั่งยืนมากผมคิดว่า
ถ้าไม่มีวันหลากวันรุ่น มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำมีการปลูกจิตสำนึกระดับเยาวชน ทำให้กว้างในระดับตำบล และก็เครือข่ายระดับอาว่าคนในตำบลได้เข้ารวมตลอดในสามสี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งจิตสำนึกตรงนี้มีส่วนมาอย่างมากเลยในให้ชุมชนนั้น รู้จักรักทรัพยากร